พลอยชิดจันทร์ถูกโยงข่าวเมาแรงดาราสาวติดหนี้พันล้าน จากกรณีที่มีข่าวเมาออกมาว่า พบดาราสาวคนหนึ่งเป็นหนี้ธนาคาร แต่กลับไม่ยอมชดใช้ ทั้งที่มักจะเปิดไลฟ์สไตล์สุดหรู จนใครๆต่างก็พาอิจฉาไปตามๆกัน แต่ภายหลังพบว่าดาราสาวไม่ยอมใช้หนี้ที่กู้มาจากธนาคาร จนเข้าขั้นสถานะหนี้เสียหรือ NPL ที่ค้างชำระติดต่อกันเกิน 90 วัน ด้วยหนี้สินทั้งหมดที่ดาราสาวไม่ยอมจ่าย แบ่งเป็นหนี้ก้อนแรกรวม 520 ล้านบาท อีกก้อนหนี้รวม 620 ล้านบาท และก้อนสุดท้ายเป็นหนี้รวม 210 ล้านบาท รวมจำนวนหนี้ทั้งสิ้น 1,350 ล้านบาท ซึ่งเมื่อทางธนาคารทวงถามการชำระหนี้ กลับอ้างว่าอยู่ระหว่างเจรจาหาข้อยุติกับหุ้นส่วน อย่างไรก็ตามสำหรับหนี้สินทั้งหมด ได้มีการขอสินเชื่อภายใต้บริษัทเดียวกัน ซึ่งเป็นบริษัทเกี่ยวกับส่งออก มีเงินประกันอยู่ที่ 400 ล้านบาทอีกด้วย หลังจากที่ข่าวเมานี้แพร่กระจายสู่โลกออนไลน์ หลายคนก็พากันเดาว่าเป็นคนนั้นเป็นคนนี้หรือเปล่า และหนึ่งในนั้นก็มีสาวเนยโชติกา และเมื่อมีโอกาสได้เจอกับสาวเนย ด้านสาวเนยก็ได้ออกมาชี้แจงแบบชัดเจนว่า เห็นข่าวนี้แล้วหลายคนส่งมาให้ดู แต่ไม่ใช่ตัวเองแน่นอน เป็นคนไม่มีหนี้สิน ไม่ซื้อของผ่อน ถ้าจะผ่อนก็ต้องวางแผน ว่าจะผ่อนให้เสร็จภายในกี่ปี ทำธุรกิจก็ไม่เคยกู้ เพราะเริ่มจากเล็กๆก่อน แล้วค่อยเก็บเงินต่อยอดธุรกิจ และหลังจากที่สาวเนยโชติกาออกมาปฏิเสธแบบชัดเจนค่ะ ล่าสุดหลายคนก็พุ่งเป้าไปที่คนต่อไปอย่างคุณแม่ลูกสี่พลอยชิดจันทร์นั่นเองค่ะ หลังตกเป็นประเด็นข่าวเมาส์แรงนะคะ สาวพลอยชิดจันทร์ก็ยังไม่ได้ออกมาชี้แจงประเด็นข่าวเมาส์ดังกล่าว แต่กลับเคลื่อนไหวผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว โดยโพสต์ภาพลูกๆทั้ง 4 คน และพบว่ามีชาวเน็ตรายหนึ่งนะคะ เข้าไปคอมเมนต์ว่าที่เขาลือกันว่าบริษัทพี่พลอยมีหนี้เป็นพันล้าน ไม่จริงหรอกเนอะ พี่พลอยมีเป็นพันล้าน จะเป็นแบบนั้นได้ยังไง ที่บอกค้างจ่ายเกิน 90 วัน พี่พลอยออกมาฟาดสยบข่าวลือเลยค่ะ และชาวเน็ตอีกหนึ่งคนค่ะได้เข้าไปเสริมทัพว่า ใช่ค่ะ รีบออกมาแก้ข่าว ก่อนคนจะเข้าใจผิด ออกมาฟาดเลยค่ะ และในส่วนของ IG Story ของสาวพลอย ก็ยังแฮปปี้และสนุกสนานกับการไลฟ์สดขายของ ก็ต้องรอติดตามเรื่องนี้กันต่อไปค่ะสาวพลอยจริงหรือไม่นะคะยังไงต้องรอเจ้าตัวออกมาชี้แจงอีกทีนึงค่ะ และสุดท้ายเนี่ยอาจจะเป็นคนอื่นหรือเปล่า ยังไงก็ต้องรอติดตามค่ะ